เดี๋ยวไมโครโฟน
เราจะทำงานหนักกัน
<laughs> ก็สนุกดีครับเหมือนแบบได้กลับไปเล่นบาสอีกทีหนึ่งแต่ว่า ก็ต้องยืดต้องยืดต้องยืดก่อนเล่นครับผมแต่ว่ารวมๆแล้วก็เจ๋งดีครับ
ได้อยู่แล้ว
ก็ ก็พอตัวประมาณนึงประมาณนึง
พูดอย่างนี้ต้องมีแมตช์หน้าแล้วนะ
แมตช์หน้าขอน้องมีนมาด้วยได้ไหม <laughs> มาช่วยเหลือกันนิดนึง ครับ ครับ
อ่าเป็นไงคะกับกิจกรรมในวันนี้
ครับผม
เล่นกับเพื่อนปกติคือเราเล่นกับ กับทีมอยู่แล้วปะคะ
เออจริงๆไม่ไม่ได้เล่นมานานแล้วเล่นล่าสุดคือประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว แล้วก็เล่นกับมีนนี่แหละ ในรายการรายการหนึ่งแล้วก็กลับมาเล่นจริงจังอีกทีคือที่นี่ครับ
ครั้งนี้มารู้ว่าจะได้แข่งคือไปซ้อมมาก่อนนะคะ
ไม่ได้ซ้อมเลยเพราะไม่มีเวลา ก็มาถึงก็ซัดเลย ครับผม
ซัดเลยได้หลายลูกเลยนะคะ
ก็อ่าบังเอิญครับบังเอิญครับปุ๊บครับ
ของตัว
แต่วันนี้ของขลังเหมือนกันนะ
ครับ
ฟ้าฝนมานี่คือหายเลยนะ
หายเลยใช่ครับผมแค่เงยหน้าฝนก็หายเลย
เป็นเพราะพระเจ้าเจฟ
ไม่ใช่ครับผมเป็นเพราะว่าอากาศเองครับ ครับ
กับแคมเปญเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นแคมเปญที่เจ๋งมากๆ แล้วก็เป็นแคมเปญหนึ่งที่เอ่ออยู่กับเป็นปีที่สองแล้วกับ S กับเจฟนะครับผมก็สนุกในทุกๆอณูแล้วก็เป็น แคมเปญที่แบบว่ามันดึง inspire ในตัวเรากลับมาเป็น Gen Z อีกครั้งแม้เราจะไม่ใช่ก็ตามนะครับผมกลับมาเป็น Gen Z กันอีกครั้งกลับมาแบบ fresh อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวฝากแคมเปญกับคน Gen Z หน่อยนะคะ
ต้องยังไงล่ะครับเอ้ยโย่อย่างเงี้ยฮะ ก็ฝากแคมเปญนี้ให้พวกนายด้วยนะครับผมแค่เงยหน้าก็ Rise Up ครับผมแล้วก็ฝากพรีเซนเตอร์พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝาก เอส Cola แล้วก็ฝากแคมเปญแค่เงยหน้าก็ Rise Up ครับ
อ่ะคอนเสิร์ต
ครับ
เป็นไงบ้างคะความ ออกประกาศไปแล้ว
โหก็เรียกว่านอกจากประกาศคอนเสิร์ตที่ Impact Arena ไปก็เพิ่งประกาศที่ลาตินอเมริกาไปครับผมสามประเทศ ก็ ตอนนี้ก็วุ่นวายการเตรียมการครับผม
จัดสรรเวลายังไงอ่ะเพราะงานคุณแบบเยอะมาก
ไม่ใช่ผมจัดครับ <laughs> อ๋อ
เวลาของเรา
อ๋อ
กับตัวเราเองเราจะยังไงดี
ผมว่ามันคือ ด้วยด้วยความที่เราทำงานมาประมาณหนึ่งแล้วเริ่มเคยชินอะไรเงี้ยเราเคยไปอยู่ในแบบ รายการที่เขาโหดกว่านี้มากๆพอมาอยู่ในตารางเวลาชีวิตที่เป็นอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกว่าไม่ได้หนักเท่าไหร่เออมันก็มีเวลาพักบ้างจริงๆพวกนี้ก็น่าจะพักด้วย ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันใช่
มีคนจัดสรรเวลาให้อยู่แล้ว
ครับ
คอนเสิร์ตแบบ Impact
ครับ
ใหญ่เกรียงไกรจะยังไงบ้างคะ เพราะครั้งที่แล้วของคุณนี่ผมไม่ธรรมดามาก
โอ้ ครั้งนี้ guest สองวันก็ไม่เหมือนกันอีกแล้ว
อ่า
ใช่
ประกาศหรือยังคะเกส
ยังไม่ประกาศครับผม
ตอนนี้เลยไหมคะ
ก็คงไม่ไม่ประกาศจนถึงคอนแล้วครับ
จีบนานไหมอย่างนี้ก็ได้จีบนานไหมคะ
อยากให้ลุ้น ไม่นานไม่นานทุกคนแบบว่าทุกคนแบบตั้งคือแบบพอชวนมาทุกคนก็เฮ้ยยังไงให้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็
คนแสดงว่าเยอะ
ก็ก็มีหลายคนหลายคน ครับ
แต่ว่าเป็นเซตเก่าหรือเป็นคนนอกตัวหรืออะไรยังไงคะครั้งนี้
ก็เป็นคนที่ อยู่ในในวงที่รู้จักแล้วก็อยู่ในคนที่ไม่เคยร่วมงานก็มีใช่
เรียกว่ามีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์จริงๆ
โชว์เตรียมถึงไหนแล้วคะ
โชว์ก็เพิ่งคุยคอนเซปต์กันจบไปครับผมประมาณน่าจะมัน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครั้งนี้จะอลังการแค่ไหน
ก็ scale Impact ก็คิดว่าน่าจะต้องแบบจัดเต็มนิดนึงครับ
มันจะแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรครั้งที่แล้วอ่ะคุณเซอร์ไพรส์มีแบบโชว์มีแบบแต่งตัวมีอะไรพวกนี้ครั้งนี้จะยังไง
ครั้งนี้ก็ต้อง
เพราะคนต้องคาดหวังเยอะ
ก็ต้องไม่แพ้กันก็ต้องไม่แพ้กันแต่รอดูว่าเป็นยังไงครับ
แล้วเรื่องของตัวแบบว่าเพลง
ครับ เอ่อตัว เพลงที่จะปล่อยเลย ก็ใกล้แล้วตอนนี้รอฟัง mix กันอยู่แล้วก็ส่งไปส่งกลับกันมาแล้วก็ปลายเดือนนี้น่าจะถ่าย เอ็ม วี ครับ
อ่าแล้วจะปล่อยเมื่อไหร่คะมีมีบอก
น่าจะปล่อยต้นต้นเมษาหรือไม่ก็ปลายมีนาแต่ที่น่าจะเป็นต้นเมษาเมษามากกว่าครับ
เป็นแบบว่าสไตล์ไหนคะยังคงเป็นเจฟอยู่หรือว่ามีอะไร
เป็นผมที่ เป็นผมที่ คือฟังแล้วรู้สึกว่าเนี่ยเจฟมากๆแต่เป็นอะไรที่ต่างออกไปด้วยใช่ ครับ
เจฟมากๆแต่ต่างออกไปจากเดิม
ใช่ครับ ช่วง
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใกล้ถึงเดินทางถึงจุดสุดท้ายแล้ว ก็น้องๆก็ตั้งใจกันมากแล้วก็ mentor ก็ตั้งใจกันมากเหมือนกัน ก็ได้เห็นน้องๆเติบโตตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจน้องๆน้องๆแล้วก็คิดว่าน้องๆก็ไปได้ไกลในเส้นทางนี้
ปีนี้ด้วยความเป็นแบบว่าเป็นเด็กผู้ชายด้วยเนาะเป็นยังไงบ้างคะแบบ มีความเขาเรียกอะไรนะเป็นประกายออกมาเป็นใจอะไรเรา
ผมว่าเอ่อไม่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือหรือเพศอะไรก็ ผมว่าเขามีความชายในของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อปีนี้มันก็ดูเดือดด้วย ด้วยทุกคนได้เห็นซีซั่นแรกไปแล้วอะไรเงี้ยทุกคนรู้ว่ามาตรฐานประมาณไหนทุกคนก็เลยมาดูความเดือด ในทุกๆโชว์อะไรเงี้ยครับผม
เมนเรา เมนเราเมนเราเป็นไงบ้าง
มีเรา
เมนเราในช่วงเราที่เราเล็งไว้
ใครในช่วง
เมนมี
มีมีฝากมีฝากใครไหมคะมีฝากใครไหมคะ
ปักเมนไว้ไหม
เมนในช่วง โอ้ไม่มีเพราะว่าเราไม่ควรมีเมนในรายการแบบนี้เพราะว่ามันทำให้เรา ตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมใช่ใช่ผมก็จริงเอ็นดูน้องๆเท่ากัน เพราะว่าอยากให้น้องๆก็ทุกคนก็แบบชายในแบบของตัวเองอะ
ก็เรียกว่าได้ดั่งใจไหมคะการเติบโตของแบบว่าน้องๆตั้งแต่ปีแรก
โอ้มากกว่ามากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับเขาก็มีความแบบ คือเราเห็นเขาในแบบหนึ่งในวันแรกเขากลายเป็นอีกแบบหนึ่งเลยก็มีบางคนที่แบบอยู่ rank F อะคือแบบ เต้นไม่ได้ร้องไม่ได้ charisma ไม่มีวันนี้ก็เติบโตมาบางคนติดอยู่ใน top ที่เป็นแบบโอ้โหไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ย
อย่างเอ่อก่อนลิซ่ามาเป็นไงบ้างคะ
ก็ ลิซ่าเขามีความเป็น performer อยู่แล้ว การได้ ได้คำแนะนำจากศิลปินที่เป็นแบบศิลปินที่เป็นระดับ global จริงๆอะไรเงี้ยมันผมเชื่อว่าน้องๆแบบโอ้นี่เป็นแบบว่ากำไรมากๆจริงๆครับ
ก็เรียกว่าปีนี้คือดุเดือดทั้งแบบว่าคนในแข่งขันผู้เซนเตอร์ที่เข้ามากันแต่ละคนด้วย
อะไรนะพี่
เรียกว่าปีนี้ก็คือดุเดือด
ดูเดือดดูเดือด
เอาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่รุนแรง
ผมต้องอ่านปากพี่เอาว่าพี่พูดอะไร <laughs> ไม่อยากเข้ากล้องเนี่ยไม่อยากได้เสียงเข้ากล้อง
เราถึงขั้นนั้นกันแล้ว
ครับ
เออ
บอกว่า ขั้นดุเดือดทั้งแขกรับเชิญแล้วก็ทั้งผู้เข้าแข่งขันเลย
ครับ ใช่ใช่ดูเดือดจริงๆดูเดือดจริง
อันนี้คือใกล้ใกล้จะ final จริงๆหรือยังคะใกล้
ใกล้แล้วใกล้แล้วแล้วก็ โหมันสั้นกว่าคราวที่แล้วครั้งนี้ก็คืออ่าเพราะฉะนั้นพอมันสั้นมากอ่ะเราต้องใช้ตัวเองออกมาให้เต็มที่ไม่งั้นก็ก็จะหายไปในช่วงเวลาที่มันจำกัด
อ่า ปีนี้เราจะได้เห็นอะไรอีกไหมคะสำหรับเจฟนอกจากคอนเสิร์ตเพลงบางคนอาจจะคิดถึงแบบ
ภาพยนตร์ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็ คือของผมเอง Happy Ending อ่ะก็เตรียมการกันอยู่ก็อยากจะให้มันทันปีนี้แหละแต่ถ้าไม่ทันปีนี้ก็จะเป็นต้นปีหน้าเลยใช่เพราะว่าอยากให้บทมันดีที่สุดทุกคนที่เราคัดมาอะไรเงี้ยก็ก็อยากให้มันเหมาะสมที่สุดส่วนเรื่องซีรีส์เรื่องอื่นก็ตอนนี้รอดูอยู่ว่าว่าเป็นยังไง จะมีไหมหรือไม่มีอะไรเงี้ยก็หาบทที่เรา มีเวลาตรงกันด้วยเพราะว่าเวลามันแบบ มันไทยมากอ่ะก็ต้องหาเวลาที่แบบได้แล้วก็เป็นซีรีส์ที่เราชอบด้วยอะไรเงี้ยครับผม
แต่ไม่ได้ใช่ว่าแฟนรอนานแล้วนะ
อะไรนะ
นานนะ Happy Ending รอนานแล้วนะ
ไม่นานนะจริงๆแล้วไม่นานไม่นานไม่นาน นานได้กว่านี้
นานได้
<laughs> แต่ว่าเชื่อว่าคุ้มค่าการรอคอยแน่นอนผมอ่านบททีไรก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบอะไรที่ ไม่ไม่มีความแบบเอื่อยอ่ะมันไปเรื่อยๆของมันนะ
ปีนี้ได้ดูไหมคะ
หวังว่าจะได้ดูกันหวังว่าจะได้ดูไม่ก็ปีหน้าต้นปี แต่ว่าได้ดูแน่นอนอันนี้ได้ดูแน่นอนแต่มีเซอร์ไพรส์ในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันแต่แค่ผมต้องเก็บความลับนี้ไว้เท่านั้นเอง
ฝากเจฟหน่อยนะคะ
ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตอ่า S-Cola Presented ครับผม Red Giant Concert ไว้ด้วยครับผมก็ จัดเต็มแน่นอนครับผมคราวนี้แล้วก็อ่าถ้าใคร ไม่รู้ว่ากดบัตรที่ไหนนะครับผม All Ticket นะครับผมแล้วก็กดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับผม แล้วก็ฝากลาตินอเมริกา um, I live to you all Latin America. I'm going to um, Chile, Brazil and Mexico. So I'll wait there. I'll come to you. ครับผมแล้วก็ฝากเอสโคล่าด้วยครับผม ขอบคุณครับ